สวัสดีครับ อันนี้คือวิธีแก้เป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนะครับพี่กดไปที่ Play Store ก่อนนะครับ อันดับแรก พิมพ์ค้นหานะครับพี่ Telegram นะครับ Telegram นะครับ อ่ากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับอ่ากดเปิดเลยนะครับ Start Message นะครับ กดคันที่ข้างบนก่อนนะครับ อันดับแรกพิมพ์ค้นหา Thailand นะครับ ตรงค้นหา Thailand อีกทีนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ ใส่เบอร์โทรอะไรก็ได้นะครับ ที่มี เอส เอ็ม เอส ส่งไปนะครับ ไม่ต้องอันนี้ใส่เบอร์ของผมนะครับ ที่มี เอส เอ็ม เอส ส่งไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับ คือ Telegram เนี่ยลงเบอร์หนึ่งนะครับ ใส่ได้เป็นร้อยเครื่องเลยนะครับ มันจะส่งพวกรหัสมาที่ใน Telegram นะครับสำหรับคนที่เคยลงทะเบียนแล้ว แต่ถ้าคนยังไม่เคยลงทะเบียนมันก็จะให้ เอส เอ็ม เอส นะครับ เก้าหนึ่งหก ห้าเก้า โอเคครับ คราวนี้พี่กดค้นหานะครับ พิมพ์ พิมพ์อ่า แอดนะครับ แล้วก็ b-boy ตัวใหญ่นะครับ e n z สอง ห้าสามสี่ นะครับ อ่าและมันจะขึ้นว่าธนพลนะครับ พี่กดทักมาหาผมหน่อยนะครับ แบบนี้แล้วกดทักมาหาผมหน่อยนะครับ อ่าพอทักมาหาผมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะส่งอ่าตัวลิงก์ ไฟล์นะครับ เพื่อจะแฟลชลงใน Magisk นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่าสมมุติว่าผมส่งมาแล้วนะครับ พี่กดตรงลูกศรดาวน์โหลดทีนึงนะครับ ให้มันกลายเป็นแฟ้มนะครับ ลูกศรดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ ให้มันกลายเป็นแฟ้มนะครับ เหมือนเดิมครับ ลูกศรดาวน์โหลด อ่าและกดค้างนะครับ ตั้งแต่อันแรกที่ผมส่งให้นะครับ แล้วติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไล่ติ๊กทีละอันเลยก็ได้นะครับ อ่าแล้วกดลูกศรดาวน์โหลดข้างบนนะครับ อ่าพอเราโหลดเสร็จปุ๊บเราไปที่ Magisk นะครับ ปัดทิ้งเลย ไปที่โมดูลล่างขวามือนะครับ ถ้ามีไอตัว Encoid หรือ Flex อะไรพวกนี้นะครับ พี่กด remove ออกก่อนนะครับ remove อ่า Integrity Box เหมือนกันนะครับ กด remove ออกเลยนะครับอ่าเสร็จปุ๊บ Play นะครับ กดอัปเดตเลยนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่เป็นเวอร์ชันเก่าอาจจะไม่มีนะครับ แต่เครื่องที่มันแก้ไขมาแล้วอาจจะมีนะครับอ่ากดอัปเดตแล้วกดติดตั้งแล้วกดย้อนกลับนะครับ โมดูลอีกทีหนึ่งนะครับไล่ดูอีกทีหนึ่งครับ อัปเดตยูริทีหนึ่งครับ อ่าโอเคครับ กดย้อนกลับครับ โมดูลอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ากด remove G-element ออกเลยนะครับ อ่าคราวนี้มันหายไปตัวหนึ่งนะครับ T-Target นะครับ กดไปที่ install นะครับสามขีดซ้ายมือ ดาวน์โหลดนะครับ Telegram อ่าโอเคครับ ทีนี้เราไปหา T-Target วี สอง นะครับ กดตกลงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันกำลังแฟลชลงมานะครับ กดย้อนกลับนะครับ อ่าแล้วเลื่อนขึ้นนะครับ อ่า T-Target มาแล้วนะครับ ชามิโกะเรียบร้อย อ่า Tiki Store ต้องมี action นะครับ ยูริอ่าโอเคครับ คราวนี้ไปที่ install ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ Sygic Assist นะครับ อ่าตัวที่สองนะครับ กดตกลง กดย้อนกลับนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ อ่า Sygic Assist มาแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้ไปที่ install ข้างบนครับ อ่า Play เมื่อกี้นี้ที่เราดาวน์โหลดใช่ไหมครับ กดเลยนะครับนี่ Play Fix Next วี หก นะครับ กดตกลงครับ อ่ามันจะให้มีให้เรากดเพิ่มเสียงนะครับ เรากดเพิ่มเสียงทีนึงนะครับ อ่ามันก็จะไปหน้านี้นะครับ อ่าแล้วเรากดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ แล้วก็ reboot เลยนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ อ่าโอเคครับ พอเครื่องเปิดแล้วอ่าไปที่ Magisk เหมือนเดิมนะครับ Magisk โมดูลล่างขวามือนะครับ อ่า Play เป็นเวอร์ชันหกจุดศูนย์ ไม่ต้องกดอัปเดตนะครับ อ่า T-Target มาเรียบร้อยนะครับ Tiki Store มี action หมดนะครับยูริมี action หมด Sygic iOS Process นะครับ กด action เลยครับโอ้ยตัวทีครับ อ่ามันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ไปที่เลขสามจิ๊กซอว์ อ่า enable screenshot โอเคครับ เรียบร้อยเช็ค Hide my app list อ่ารูปเฟืองขวามือบนสุด อ่ากดตกลงนะครับโทษทีนะครับ ไปที่รูปเฟืองล่างนะครับ สีน้ำเงิน App Manage ครับ เป๋าตังมาเช็คดูอีกทีนึงครับอ่าโอเค ติ๊กเรียบร้อย next อ่าติ๊กเรียบร้อยนะครับ ปัดทิ้งเลยครับ แล้วเข้า Magisk ทีนึงครับ โมดูล อ่าเดี๋ยวกดย้อนกลับทีนึงครับ ไปเช็คดูก่อนว่าเราติ๊กครบหรือเปล่า ไปที่รูปเฟืองขวามือบนสุด Configure Dynalist อ่าเป๋าตังติ๊กเต็มหลอดนะครับ กรุงไทย next ติ๊กเต็มหลอด กรุงอ่าย้อนกลับครับพี่ อ่าแล้วกดย้อนกลับทีหนึ่ง โมดูลล่างขวามือ กด Action ตรง T-Target นะครับ อ่าแล้วกดเพิ่มเสียงทีหนึ่งครับ รอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังแฟลช นะครับ มันกำลัง flash target นะครับ นะครับ อ่าแปลว่ามันยังไม่ได้อัปเดตอะไรตัวใดตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ไป Action ตรงที่ Store นะครับ อ่านะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน สามจุดหก อยู่นะครับ อ่าโอเคครับ คราวนี้กดย้อนกลับครับ มันก็จะมีให้กดอัปเดตนะครับ พี่กดอัปเดตทีนึงครับ กดติดตั้ง อ่ากด reboot ครับ อ่าโอเคครับ คราวนี้เลื่อนขึ้นเลยนะครับ คราวนี้พี่ไปกดค้างที่ Play Store นะครับ ตัวข้อมูลแอป การใช้เนื้อพื้นที่เก็บข้อมูลและ cache ล้าง cache แล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ ปัดทิ้งเลยนะครับ แล้วไปหา เคซูนะครับ อ่า ไปที่ Play ก่อนนะครับ Flash pip json เนี่ยมันจะแฟลชลงมาครับ อ่า อ่า โอเคครับพี่ กดย้อนกลับ ยูริคีย์บ็อกเหมือนเดิมครับ เมนูตรงกลางครับ อืม fix เหมือนเดิมครับ อ่า โอเคครับพี่ คราวนี้ปัดทิ้ง แล้วเข้าไป store ดูใบรับรองก่อนนะครับ อ่า เริ่มต้นใช้งานนะครับ กดข้าม รูปคนขวามือนะครับ Play Protect กดเปิดเลยนะครับ สแกน แล้วกดย้อนกลับนะครับ ไปที่รูปคนขวามือ การตั้งค่าเกี่ยวกับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ อ่า ถ้าอย่างนี้มันแปลว่ามันยังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ปุ๊บ ไปที่ Magisk ทีหนึ่งครับ โมดูล คราวนี้เราต้องรื้อและทำใหม่หมดเลยนะครับ นี่เราลบออกเลยครับ รีมูฟออกให้หมดเลยครับ อันนี้มันเป็นอัลฟานะครับ ต้องปิด Sygic กดย้อนกลับโมดูลเหมือนเดิมครับ install อ่า โอเคครับ ไปที่ดาวน์โหลดทีนึงครับ Telegram อ่า โอเค Sygic iOS Process ก่อนก็ได้ครับ กดย้อนกลับครับ install เหมือนเดิมครับ Sygic Assist ครับ ย้อนกลับครับ ให้มันขึ้นว่า Done นะครับ Done นะครับ install เหมือนเดิมครับ Sygic Next ครับ อันนี้มันต้องรื้อและทำใหม่นะครับ เพราะมันไม่ผ่านนะครับ install เหมือนเดิมครับ ลงเพย์ตัว สี่จุดสอง ก่อนนะครับ ตกลงก่อนครับ ย้อนกลับครับ ชามิโกะนะครับ หนึ่งสองห้า ตกลงครับ กดย้อนกลับครับพี่ กดอัปเดตนะครับ ติดตั้งครับ แล้วกด reboot เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่า โอเคครับ คราวนี้เลื่อนขึ้นเลยครับ ไปที่ Magisk เหมือนเดิมนะครับ โมดูล อ่า เรามาเช็คดูนะครับ อ่า เรียบร้อย ชามิโกะยิ้มแล้วนะครับ อ่า โทษทีครับ เมื่อกี้ผมลืมกดอัปเดต กดอัปเดตเลยนะครับพี่ ติดตั้ง ย้อนกลับครับ โมดูล อัปเดต Sygic Next นะครับ กดย้อนกลับครับ โมดูลครับ อ่า โอเคครับ พอเสร็จปุ๊บ อ่า เราไปที่ install ข้างบนเลยนะครับ ไปโหลดตัว อ่า Tiki Store นะครับ อ่า เอา Tiki Store ลงมาก่อนนะครับ โอเคครับ กดย้อนกลับ อ่า Tiki Store มาแล้วนะครับ install ครับ Tiki Addon ครับ ย้อนกลับครับ อ่า กดอัปเดตเลยนะครับ Tiki Addon อ่า ย้อนกลับครับพี่ โมดูลเหมือนเดิมครับ อ่า เราอัปเดตหมดแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ไปที่ install เหมือนเดิมครับ ที่ target วี สอง ครับ ตกลงครับ กดเพิ่มเสียงก็ได้นะครับ อ่า กดย้อนกลับนะครับพี่ แล้วก็ไปที่ install ข้างบนอีกทีครับ หา Yuri ครับ ตกลงครับ ย้อนกลับครับพี่ เลื่อนขึ้นครับ อัปเดต Yuri นะครับ ตกติดตั้งครับ ย้อนกลับนะครับ โมดูลครับ อันนี้คือการล้างและทำใหม่เลยนะครับ install ครับ อ่า แล้วก็ไปที่ตัว Play ที่เราโหลดตั้งแต่ทีแรกนะครับ อ่า Play Next วี หก นะครับ กดตกลง อ่า มันจะให้กดเพิ่มเสียงนะครับ พี่กดเพิ่มเสียงทีหนึ่งนะครับ นะครับ มันก็จะแฟลชลงมา แล้วกดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับ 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 และรีบูตเลยนะครับ อ่า โอเคครับพี่เลื่อนขึ้นเลยนะครับ Magisk เหมือนเดิมครับ ไปเช็ค Magisk เหมือนเดิม โมดูลล่างขวามือ อ่า ชามิโกะยิ้มแล้วนะครับ ที่ Target Action มีแล้วนะครับ Tiki Store Action ก็มีนะครับ ยูริมีหมดนะครับ อ่า Sygic Next อันนี้มันเป็นตัว Alpha นะครับ มันจะมี Magisk ธรรมดา จะไม่มีเขียนแบบนี้นะครับ จะไม่ต้องใส่ Sygic Next นะครับ หรือไม่ต้องปิด Sygic ตัวข้างในนะครับ ถ้าเป็นตัว Magisk ธรรมดาจะเปิดตัวนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าเป็น Alpha ต้องปิดนะครับ กดย้อนกลับนะครับ โมดูลเหมือนเดิมครับ กด Action ตรง iOS Process นะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้มันเป็น ROM โมนะครับ ไปที่ Hide เลยนะครับ รูปเฟืองขวามือ a m m o n e x กรุงไทยครับ อ่า เช็คดูเรียบร้อยครับ อ่า คราวนี้ปัดทิ้งครับ ปัดทิ้งแล้วกดไปที่ Play Store เลยครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ กดรูปเฟืองขวามือครับ Play Protect กดสแกนทีนึงครับ กดย้อนกลับครับ รูปคนขวามือ การตั้งค่า เกี่ยวเกี่ยวกับ อ่าครับ ใบรับรองผ่านแล้วนะครับ กดรับทราบนะครับ อัปเดต Play Store ครับ นะครับ มันจะเป็นเวอร์ชันกำลังจะถูกดาวน์โหลดใหม่นะครับ มันยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันเด้งออกอย่างนี้ แล้วกดเข้า Play Store ไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันกำลังดาวน์โหลด Play Store อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวรอประมาณสักครู่นะครับ ประมาณสักสามนาทีครับ แล้วค่อยกดเข้าไปใหม่ อ่า คราวนี้ครับก็กดเข้าได้ละ รูปคนขวามือเหมือนเดิมครับ การตั้งค่าครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ผ่านการรับรองแล้ว กดอัปเดต Play Store ครับ รับทราบเวอร์ชันติ๊กเยอะเลยครับ อ่า ติ๊กจนกว่าจะขึ้นว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว คำว่าทั่วไปนะครับ ตัวเลือกพัฒนาแอป ตรวจสอบความสมบูรณ์นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสามเขียวนะครับ Basic Device Strong กดปิดนะครับพี่ กดย้อนกลับ ย้อนกลับ และค้นหาเป๋าตังนะครับ หรือกดอัปเดตก่อนก็ได้นะครับ อ่า อัปเดตเลยนะครับ กรุงไทย กดอัปเดตเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า พออัปเดตเสร็จแล้วกดเปิดเข้าไปเลยนะครับ ถ้ายังติดอย่างนี้อยู่ อ่า อันนี้ติดแกนติด อ่า แก้ไขจุดพร่อง ยู เอส บี นะครับ ต้องกดปิดก่อน แล้วไปที่ Setting ครับ ระบบ ตั้งค่าชั้นสูง อันนี้มันเป็น ROM โมนะครับ พัฒนาแอป ปิดแก้ไขจุดพร่อง ยู เอส บี นะครับ กดปิดเลย แล้วก็ปัดทิ้ง นะกดเข้าเป๋าตังค์อีกทีนึงครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้คือเข้าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ อ่า คราวนี้ลองปัดทิ้งแล้วเข้ากรุงไทยนิกดูครับ อนุญาตครับ อ่า โอเคครับ อันนี้เข้าได้ปกติแล้วนะครับ โอเคครับ อันไหนสงสัยหรือยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ